อันนี้นะคะนี่ตัวนี้ขาวแต่พอทาบเลนส์ไปปุ๊บหูมันเป็นแบบสีเหลืองที่ค่อนข้างเข้มกว่าตอนแรกๆที่ใส่แว่นตาเลยนะคะคือมี่มองว่ามันยังไม่ได้ปรับสีเข้มมากมี่ก็เลยแบบอ่ะขออีกสักสองคลิกละกันแล้วเลนส์เสื่อมมันเกิดจากอะไรก็ต้องบอกก่อนว่าเลนส์นะคะมันก็มีอายุการใช้งานเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้ที่มีอายุการใช้งานของมัน สวัสดีค่ะมิมี่นะคะจากร้านแว่นตา G G Glasses ค่ะเคยสงสัยกันไหมคะว่าเมื่อไหร่ถึงควรเปลี่ยนแว่นเมื่อไหร่ถึงควรเปลี่ยนเลนส์นะคะแล้วก็เคยได้ยินคำว่าเลนส์เสื่อมไหมคะเราจะรู้ได้ยังไงว่าตอนนี้เลนส์ที่เราใช้อยู่อ่ะมันเสื่อมแล้วเราควรเปลี่ยนเลนส์ใหม่แล้วนะควรเปลี่ยนแว่นตาใหม่แล้วนะลองมาดูคลิปนี้กันได้ค่ะ ทุกคนเห็นอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปไหมคะในคลิปนี้แอบไม่เห็นละสิมี่จะบอกให้ฟังว่าถึงมี่นะคะใส่แว่นและกรอบเหมือนเดิมแต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนไปคือตัวของเลนส์แว่นตาค่ะมี่นะคะได้เปลี่ยนเลนส์แว่นตาจากตัว Retina Blue Box Auto มาเป็นติ้งตัวนี้ค่ะก็คือ Zeiss Photo Fusion นะคะ Index หนึ่งจุดหกศูนย์ ค่ะเป็นเพราะว่าเลนส์ Retina Blue Box Auto ของมี่เริ่มเสื่อมแล้วมี่ก็เลยได้มาเปลี่ยนมาเป็นเลนส์ Zeiss นะคะแล้วมี่รู้ได้ยังไงว่าเลนส์ของมี่เริ่มเสื่อมแล้วหรือว่าใครที่ดูคลิปนี้สงสัยว่าแบบเมื่อไหร่เราควรจะเปลี่ยนเลนส์ใช่ไหมคะเพราะว่าตัวที่มี่ตัดอ่ะจะบอกว่าเป็นค่าสายตาเท่ากับตัวของแว่นตาเดิมเลยแต่ว่าที่เปลี่ยนก็คือเปลี่ยนเลนส์นะคะไม่ได้เปลี่ยนสายตาเลยค่ะแล้วอาการของการเสื่อมมีอะไรบ้างเดี๋ยวมี่ลองยกตัวอย่างมาให้ดูนะคะว่าทำไมมี่ถึงเปลี่ยนเลนส์แว่นตานะคะนี่ค่ะอันนี้คือตัวอย่างของเลนส์เก่านะคะ นี่ ถ้าเกิดว่าเทียบกับพื้นผิวแบบขาวๆอ่ะจะเห็นได้เลยว่าตัวเนี้ยมันค่อนข้างจะเหลืองแล้วเดี๋ยวมี่ลองเทียบกับตรงนี้ให้อันนี้นะคะนี่ตัวนี้ขาวแต่พอทาบเลนส์ไปปุ๊บหูมันเป็นแบบสีเหลืองที่ค่อนข้างเข้มกว่าตอนแรกๆที่ใส่แว่นตาเลยนะคะคือเลนส์ที่ได้มาตอนแรกอ่ะมันจะมีความใสมากกว่านี้แล้วก็ตัวเนี้ยมันเป็นเลนส์ออกแบบปรับสีนะทุกคนซึ่งเดี๋ยวมี่อ่ะจะลองไปออกแบบปรับสีให้ดูนะคะอาจจะใช้เวลานิดนึงเพราะว่าเวลาที่เลนส์เราเริ่มเสื่อมอ่ะมันจะปรับใช้เวลานานกว่าเลนส์ที่เพิ่งได้มาช่วงแรกๆเหมือนกันนะทุกคนอันนี้ก็คือมี่แบบกดไปแล้วคลิกนึงแต่ว่ามี่มองว่ามันยังไม่ได้ปรับสีเข้มมากมี่ก็เลยแบบอ่ะขออีกสักสองคลิกละกัน น่าจะเริ่มได้แล้วแหละทุกคนก็นี่นะคะหลังจากที่ปรับสีแล้วไม่แน่ใจว่าในกล้องเห็นไหมแต่ว่าตัวเนี้ยมันไม่ได้ปรับสีแบบเต็มวงนะทุกคนคือมันจะมีความแบบว่าการปรับสีอะมันก็ไม่ได้เข้มมากเหมือนตอนแรกที่เลนส์ตัวเนี้ยทำได้ด้วยนะทุกคนนี่ก็นี่แหละทุกคนอันเนี้ยคือตัวอย่างของเลนส์เสื่อมเดี๋ยวมี่ลองหยิบอีกตัวหนึ่งที่มีความเสื่อมให้ทุกคนดูนะคะก็คือตัวนี้นี่ลองสังเกตได้เลยนะคะว่าเลนส์อะมันจะมีความติดเหลือง นี่นะคะ เห็นไหม อันนี้ขาว พอทาบไปปุ๊บ มันจะมีความเป็นแบบว่าเหลืองอ่อนๆ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ เลนส์มันเริ่มมีแบบว่ารอยขีดข่วนอย่างอันเนี้ย เป็นการขีดข่วนที่หน้าเลนส์เลย เวลาจับไปเหมือนแบบเหมือนแก้วร้าวอ่ะทุกคน เวลาจับก็คือมันจะมีความร้าวๆนะคะ แล้วก็เวลาปรับสีอ่ะเหมือนเลนส์ตัวเมื่อกี้เลยค่ะ คือเลนส์อ่ะมันจะมีความแบบปรับสีช้า ปรับสีแล้วคืนยาก แล้วก็หรือว่าบางคนอ่ะไม่ค่อยปรับสีหรือปรับสีแล้วไม่เต็มวงนะคะ มันก็จะแบบว่ามีความปรับเหมือนไม่ปรับนะคะ ปรับอ่อนๆแบบนี้มันคือเหตุผลว่าทำไมไม่ถึงเปลี่ยนเลนส์แต่ว่าไม่ได้เปลี่ยนค่าสายตานะคะ ก็เป็นเพราะว่าเลนส์เสื่อมเนี่ยแหละ แล้วเลนส์เสื่อมมันเกิดจากอะไรก็ต้องบอกก่อนว่าเลนส์นะคะ มันก็มีอายุการใช้งานเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้ที่มีอายุการใช้งานของมัน อย่างเลนส์ตัว Retina Blue Box ของมี่อ่ะใช้ใช้มาแล้วประมาณแบบ สอง ปีนิดๆนะคะ มันก็ถึงเวลาที่มันต้องเริ่มเสื่อมไปตามกาลเวลาแล้วก็ตามคุณภาพของเลนส์นะคะ ก็เดี๋ยวมี่ลองมาทวน checklist กันอีกรอบนึงนะคะ ให้ทุกคนฟังว่าการที่จะดูว่าเลนส์เสื่อมหรือไม่เสื่อมอ่ะมันมีความแตกต่างยังไงบ้างนะคะ ก็คือ หนึ่ง ความเหลืองของหน้าเลนส์ค่ะ ซึ่งมันไม่ใช่เหลืองแบบ blue block นะทุกคน แต่มันเป็นเหลืองแบบเหลืองเสื่อมสภาพแล้วอ่ะสองคือเวลาปรับสีนะคะ มันมีการปรับแบบปรับไม่เท่ากันอ่ะ คือมันมีแบบบางจุดปรับเข้มบางจุดปรับอ่อนนะคะสามคือเลนส์เหมือนเป็นรอยขนแมวรอยแบบรอยแตกลายงานะคะสี่ก็คือเลนส์มีการมีรอยขีดข่วนที่ฝังเข้าไปในเนื้อเลนส์ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะการที่เราจะเปลี่ยนจากเปลี่ยนเลนส์อ่ะจากการแบบเสื่อมหรือว่าจากคุณภาพการใช้งานอ่ะมันไม่ได้หมายความว่าเราต้องเป็นทั้งสี่ข้อเราถึงจะเปลี่ยนเลนส์นะทุกคนคือแบบถ้าเป็นแม้แต่หนึ่งในสี่ของของ checklist ว่าแบบเลนส์เราเริ่มเสื่อมแล้วอ่ะเราก็สามารถไปเปลี่ยนเลนส์ใหม่ได้เลยเพื่อสุขภาพการใช้งานของดวงตาที่ดีขึ้นนะคะเพราะถ้าเราอ่ะยิ่งฝืนการใส่เลนส์เข้าไปอ่ะมันก็จะทำให้หนึ่งคือแบบสายตาเราแย่ลงหรือว่าใส่แล้วมีการปวดหัวปวดตาเวียนหัวนะคะแล้วก็มันเหมือนแบบมันเหมือนถ้าอาหารเนี้ยเหมือนเรากินของที่หมดอายุไปแล้วมันจะมีเอฟเฟกต์กับร่างกายเลนส์ก็เหมือนกันถ้าเกิดว่าเราอ่ะยังใส่เลนส์ที่มันเสื่อมอยู่โดยที่ไม่เปลี่ยนมันก็มีผลเสียต่อสุขภาพตาเหมือนกันค่ะวันนี้ก็เป็นอะไรที่แบบอยากให้ทุกคนมาลองเช็คกันดูว่าเลนส์ที่เราใส่อยู่อ่ะควรจะเปลี่ยนแล้วหรือยังนะคะจากคลิปนี้เหมือนเดิมค่ะถ้าชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้มี่และทีมงานทุกคนด้วยนะคะก็ยังไงก็ฝากช่องเล็กๆช่องนี้ไปด้วยนะคะแล้วพบกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย